สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับ
ผม เป็นคุณครู
สำหรับวันนี้ครูหนานนำเสนอเมนู
มาเล่าความรู้ คุณครูสังคม
นึ่งขาหมูครับ
ได้หมด
นี่วิธีการทำนะครับอันดับแรก
มีทุกอารมณ์ หลากหลายหลากมุมสังคม
ก็ขาหมูมาเผาเลยครับ
เชิญมารับชมช่องคุณา
เผามันดำๆเลยนะครับ
จะว่า
เดี๋ยวเราเอาไปขูดกับน้ำเนี่ยมันจะเหลือง จะน่ากินนะครับ
เป็นนายเป็นครูก็ได้ เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุก
เราต้องเอาเผากับถ่านแบบนี้ครับ
คน อยากรู้อยากถามอยากชมติดตามด้วยทุกคนช่องคุณาจะว่า
เผาให้มันทั่วเลยนะครับเผามันดำๆไปเลยไม่ต้องกวนไหม้นะครับเดี๋ยว เราจะไปแช่น้ำนะครับแล้วมันจะปุแล้วก็ เราจะเอาขูดขูดให้มันเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวไปเจอตอนขูดครับนี่ครับต่อไปขั้นตอนการขูดครับจากเราเผามาแล้วครับ แล้วเวลาเราขูดมันจะเป็นนี่ครับ นี่ มันจะเหลืองแล้วมันจะน่ากินครับ ถ้า เอาอย่างมาต้มส้มนะแล้วก็เป็น เป็นสีขาวๆแล้วมันพอแล้วมันน่ากินเฮ้ย แต่ถ้าเราทำแบบเนี้ยโอ้มันน่ากินครับนี่ นี่ อันนี้เป็นขาหมูนะครับขาหลังนะครับถ้าขาหลังมันจะใหญ่ครับ ถ้าขาหน้าก็จะน้อยหน่อย แต่อันนี้เป็นขาหลังครับ อันนี้ครูหนานซื้อมา จาก ไอ้อย่างก็เสียงแดงน่ะ ของ ซี พี น่ะ <coughs> อันนี้ ราคา ร้อยหกสิบกว่าหรือว่าร้อยสี่สิบอะไรสักอย่างเนี่ยจำได้ครับซื้อมาต่อวาครับ แวะบ้านโฮงแล้วก็ซื้อมานะครับนี่ นี่ต้องพิถีพิถันด้วยนะครับเวลาทำอาหาร มันถึงจะน่ากินนะครับ แล้วมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราทำอาหารมันมีความสุขนะ เวลาครูหนานอยู่บ้านเวลาทำอาหารเปิดเพลงฟังเงี้ย เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเข้าสู่การหั่นหรือการกกครับ เราก็ เอามาหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นมกพอดีเนาะเดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยนะครับนึ่งครับ นึ่งกับไหนึ่งอย่างโบราณนะครับนี่ครับ นี่จะบะหมี่แล้วเนอะอีนะ นึ่งเราต้องมานึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาใบจะไคร้มาใส่ เอาใบมะกรูดมาใส่นะครับมันจะหอมนะครับเวลาเรานึ่งมานะครับ ไปเดี๋ยวครูหนานจะปานไปเอาใบจะไข่กับใบมะกรูดครับ ครับตอนนี้ครูหนานมาเอาใบจะไข่แล้วครับนี่ครับ นี่ ปลูกไว้เนี่ยครับหลังบ้านครับนี่ หลังบ้านครูหนานที่แม่ตืนครับ มีทุกอย่างครับไม่ต้องซื้อครับนี่ มาเอาใบจะไข่ครับนี่ ไปต่อไปเอาใบ มะกรูด หรือว่าใบมะกรูดนะครับ นี่ ถ้าเป็นในเมืองนี่ต้องซื้อเอาเนอะ <laughs> แต่แถบบ้านเฮานะครับบ้านนอก บ้านนาบ่ต้องครับ เอาแบบนี้เลยเก็บแบบนี้เลยเนี่ยนะครับนี่ เอาเราเอาไปห่อไปห่องที่เราจะนึ่งนะครับมันจะหอมนะครับนี่ นี่ใบมะกรูด ใบจะไข่อันนี้นะครับทำอย่างหนึ่งที่คนไหนใส่คือ นี่ครับ ใบขมิ้นครับนี่ นี่ใบขมิ้น มีทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ ใบมะกรูดใบจะไข่ใบขมิ้นครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับมีนี่หมดเลยนะครับนี่นี่นี่ นี่นะครับ ป้า เอาไปล้างครับเอาไปล้างเอาไปล้างต่อกันล้างนะครับนี่ ใบ ใบจะไคร้หรือว่าตะไคร้นะครับแล้วก็ ใบมะกรูดหรือว่านี่ใบขมิ้นนะครับนี่ นี่เดี๋ยวเราไปลองนะครับ ตอนนี้เราก็เอาใบ มะกรูดนะครับใบมะกรูดนี่ครับนี่ครับ ใบขมิ้นอย่างเอามาลองนะครับจากนั้นก็ เอาขาหมูของเราใส่ไปเลยครับนี่ หนึ่งจะได้ความหอมสองเป็นสมุนไพรนะครับ นี่ครับ ธรรมดาเนอะอย่ากินกับคนเฒ่าตรงนี้จะนั่งเหมาะนั่งหมอได้ตุ้มได้นะครับ กงโกะพ่องดิสเอียกงโกะกงโกะก็คือ <laughs> ยืนงมนะครับนี่ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมนี่ มันมาแจ้งนะมันจะมามืด นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปนึ่งเลยนะครับเขาจะนึ่งที่เตาถ่านนะครับก็ต้องใช้เวลานาน อย่างน้อยก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ จีนก็จะเปื่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อมันสุกครับ นี่มาตั้งแล้วนะครับตั้งเตาถ่านครับนี่ นี่นี่ครับ นี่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 ตั้งเตาถ่านครับ นี่ครับ ตั้งเตาถ่านแบบนี้ไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วเราก็จะได้ หมูนึ่งของเราที่แสนอร่อยนะครับ ขาหมูนึ่งนะครับ ปิดฝาครับนี่ ปิดฝาไว้ครับ เตาถ่านร้อนแรงครับ วิถีชีวิตชาวบ้านครับ ที่หมูเราก็ตั้งมาได้สักพักนะครับ ไฟโคตรร้อนครับโมโหสุดๆหัวร้อนสุดๆครับนี่ ดูครับ อื้อหือ รออย่างเดียวรอให้มันเปื่อยครับ ความน่ากินครับ โอ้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  นี่ครับ เอาไปใกล้ไม่ได้นะครับมันเป็นไอร้อนครับ นี่ครับผม นี่ของกินบ้านเฮา เลือกเอาเตอะนา เป็นของปืนเมือง น่ากินมากครับเดี๋ยวไปรอแต่มันสุกครับผม ครับตอนนี้ผ่านไป หนึ่งชั่วโมง นี่เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ นี่ครับนี่กินแบบทำกินแบบบ้านๆครับนี่ เวลาเรา เอา ใบจะไคร้ ใบขมิ้นก็พูดเอาวางตั้งรูปนะครับแล้วมันเวลามันขึ้นมามันจะหอมหอมติดเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันครับ